ผมก็เคารพ เสียงของ ท่านสมาชิกท่านอื่นเขานะครับ ผมก็เคารพ เสียงของ ท่านสมาชิกท่านอื่นเขานะครับเพราะว่าผมก็ไม่ให้ใครมาแทรกแซงผมและผมก็ไม่ไปชี้นำใครว่าได้ทำหน้าที่ ในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ โดยใช้ดุลยพินิจไม่ไม่มีใครมา แทรกแซงมาครอบงำนะครับแล้วก็เพื่อคิดถึง หลักการคิดถึงไอ้ ความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อระบบนะครับก็เลยให้ความเห็นชอบกับคุณพิธาไป
ครับ
แล้ว โดยส่วนตัวเองผมก็ ผ่านการเลือกตั้งมาหลายครั้งนะครับก็ก็ค่อนข้างจะเคารพเสียงประชาชนแล้วก็ ไปฟัง ฟังประชาชนมาหลายระดับหลายหมู่เหล่าหลายอายุ เขาก็อยากให้ประเทศไทยเราเนี่ยเดิน
ครับ
เดินไปตามระบบนี้ก่อน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ